คุณสุเทพเปรียบเทียบมีชาร์ตให้เห็นเลยว่าเขาเคยเป็นกำนันที่สุราษฎร์ธานี
แต่ท่านต้องต่อสู้ตามแนวทางที่สุจริตสะอาดประชาธิปไตยเหมือนที่อาณารยาเปรตเขาทำกัน นี่ท่านเอาเปรียบครับ ท่านเล่น สามอย่างเลยพร้อมกันเลยครับมีพรรคการเมืองด้วย มีมวลชนจัดตั้งที่ปลุกปั่นมาอย่างดีด้วย มีกองกำลังติดอาวุธด้วย นี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ ท่านทำให้ผมคิดถึงอะไรได้ไหมครับผมคิดถึงตอนที่ผมเป็นกำนันผมอยู่ที่สุราษฎร์ผมเห็นพฤติกรรมอย่างนี้พรรคคอมมิวนิสต์เขาทำ ท่านประธานครับในสมัยก่อนครับมีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยครับ
มีผู้ประท้วงนะครับมีผู้ประท้วงครับประท้วงอะไรครับ
ท่านเมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านทักษิณหัวหน้าผู้ก่อการร้ายนะครับ ก่อความวุ่นวายบ้านเมือง และเมื่อกี้ยังบอกว่าเป็น พรรคคอมมิวนิสต์ด้วย ต้องถอนคำพูดแล้วครับ
เชิญต่อครับ
ตอนที่ผมเป็นกำนันอยู่ผมเห็นครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขาทำอย่างนี้ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยวันนั้นท่านประธานครับ เขายกทฤษฎีคอมมิวนิสต์มาเรียกว่าเอาปรัชญาวัตถุนิยมวิพาทวิธี บอกว่าสังคมมีชนชั้น ไม่เป็นธรรมกรรมกรชาวนาถูกกดขี่ นี่พูดไป แล้วก็เวลาเอามาใช้เขาก็นำปรัชญาทฤษฎีเรื่องนี้มาใช้ บอกว่าประเทศไทยมีศักดินามีกระดุมพีกดขี่ขูดรีดเอาเปรียบชาวนาผู้ใช้แรงงาน นี่คอมมิวนิสต์ครับ วันนี้เครือข่ายทักษิณทำเหมือนกันสร้างวาทกรรมใหม่อำมาตย์และไพร่ เปลี่ยนนิดหน่อยครับจากศักดินากับกรรมกรชาวนาเป็นอำมาตย์กับไพร่แบ่งคนในประเทศไทยเป็นสองกลุ่มสองพวก โจมตีสถาบันองคมนตรีโจมตีอำมาตย์ว่าเป็นคนกุมอำนาจชี้นำว่าประชาชนทั่วไปเป็นไพร่ที่จนอยู่ที่ไม่ได้รับการศึกษาเพราะถูกกดขี่เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมนี่คือสิ่งที่พวกท่านกำลังไปปลุกระดมกันอยู่ในหมู่บ้านในตำบลในขณะนี้ ในสมัยก่อนยุทธวิธีของคอมมิวนิสต์ก็คือการที่ให้พรรคเป็นแกนนำช่วงชิงอำนาจรัฐ จัดตั้งมวลชนเป็นเครือข่ายสร้างแนวร่วมมีกองกำลังติดอาวุธใช้สื่อทุกรูปแบบสร้างแนวร่วมต่างประเทศให้การสนับสนุนทางการเงินให้กับผู้ปฏิบัติงาน พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ทำอย่างนั้นเอาพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเป็นแกนนำจัดตั้งเครือข่ายมวลชนลับๆตั้งโรงเรียนการเมืองสร้างแนวร่วม ตั้งกองกำลังติดอาวุธใช้สถานีวิทยุกระจายเสียงเรียกว่าสถานีวิทยุปักกิ่งเป็นเครื่องมือ มีแนวร่วมเป็นคอมมิวนิสต์สากลแต่ว่ามีเงินน้อย เครือข่ายทักษิณวันนี้เหมือนเลยครับลอกแบบมาเลยคอมมิวนิสต์ใช้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเป็นแกนนำเครือข่ายทักษิณใช้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำคอมมิวนิสต์ตั้งเครือข่ายมวลชนเพื่อไทยตั้งมวลชนเสื้อแดงแล้วเปิดเผย ไม่อยู่ใต้ดินเพราะวันนี้ไม่มีกฎหมายคอมมิวนิสต์มาควบคุม ปลุกระดมกันเต็มที่เคลื่อนไหวอย่างเปิดเผยสร้างโรงเรียนการเมืองแน่นอนเลยครับกระทึกครึกโครม
เดี๋ยวครับมีผู้ประท้วง
สร้างแนวร่วม
ท่านรองนายกครับ
สร้างกองกำลังติดอาวุธ
เดี๋ยวมีผู้ประท้วง ท่านนิยมครับถ้าจะประท้วงประเด็นเดิมเนี่ยประธานไม่อนุญาตนะครับได้วินิจฉัยไปแล้ว
เครือข่ายทักษิณเนี่ยดำเนินการแบบเดียวกับที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยทำเลย มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำแทนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจัดตั้งมวลชนเสื้อแดงเปิดเผยตั้งโรงเรียนการเมืองสร้างแนวร่วม พรรคคอมมิวนิสต์มีกองกำลังติดอาวุธพรรคเพื่อไทยก็มีกองกำลังติดอาวุธ พรรคคอมมิวนิสต์ใช้วิทยุปักกิ่งพรรคเพื่อไทยใช้สิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ People Channel วิทยุชุมชนนิตยสารไทยเรดนิว Voice of ทักษิณเหมือนกันเลยครับ พรรคคอมมิวนิสต์มีเครือข่ายคอมมิวนิสต์สากล พรรคเพื่อไทยสร้างเครือข่ายต่างประเทศเปิดเว็บไซต์นปช USA
มีผู้ประท้วงครับ
เปิดประเด็นเนี่ยเขาถามด้วยว่าสภานี้เนี่ยที่เห็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันเหมือนสภาโจ๊กไหม
คำว่าโจ๊กเนี่ยอาจารย์รู้ไหมว่ามันเป็นยังไง
เป็นยังไงโจ๊ก
เละ มันเละ <laughs> และอาจารย์อยากจะรู้ไหมว่ามันเละยังไง
อยากจะดูว่าตรงไหนที่มันเละ
อาจารย์ไปดูเลยครับ
ครับ
ผมเคยบอกท่านแล้วครับว่าดอกกุหลาบสวยๆนั้นอย่าไปปักในสิ่งที่โสโครก ชามสังคโลกสุโขทัยที่ใส่โคลนตมสกปรกนั้นถามรัฐมนตรีข้างๆก็เลยเป็นใครรู้จักนั่น ผู้หญิงเนี่ย
คุณวอสลี
เกี่ยวอะไรด้วยไม่ทราบผมยังงงช่วยกรุณาให้ท่านบอกด้วยนะ
ท่านประธานคะผู้หญิงที่สวยๆปักอยู่แจกันโสโครกอะไรนั้นท่านไม่จำเป็นที่จะต้องพูดในสภาผู้แทนราษฎรนี้เลย
ประท้วงเลยให้พอ
ท่าน ผู้อภิปรายค่อนข้างจะเล่นของหนักครับ
ทำไมท่านประธานต้องมาแสดงตัวอย่างนี้ผมขอเถอะครับท่านจบแล้ว
ตามข้อ 61 ห้ามผู้อภิปรายแสดงกิริยาใช้วาจาอันไม่สุภาพซึ่งตั้งแต่ท่านอภิปรายมาไม่สามารถทำได้เลยครับ เสียดสีส่อเสียดตลอดเวลา
ผมไม่ได้กล่าวบุคคลภายนอกเลยถ้ากล่าวก็มาฟ้องผมได้ผมบอกแต่ไอ้แก๊งหูบี้
คุณพูดดีๆนะครับคุณสุนัย
คุณพรทิวาเนี่ยใช่เลขาธิการพรรคคุณไหม
ไม่ต้องเถียงทะเลาะกันครับ
ผมขออนุญาตท่านประธาน
พูดทีละคนนะครับ
ถ้าจะให้พูดหยาบๆนะครับไม่สมควรชื่อสุนัยหรอกครับสุนัขดีกว่าครับขอบคุณครับ
มันจะแรงกันไปละมั้งครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านไม่ต้องประท้วงหรอกคนบ้าๆอย่างนี้อย่าไปยุ่งกับแกเลย ตามันพองไม่เห็นอาการมันมาเลย อาการเหมือนหมาบ้าอยู่อย่าไปพูดกับมันเลย
เอา
ไปประท้วงเลย
พอแล้วครับพอแล้วครับเอาพอสมเนื้อสมน้ำสมเนื้อแล้วครับเอา
ในนี้มีแต่คนครับ ในนี้เป็นมนุษย์กันทุกคน ไม่มีใครที่เป็นอย่างที่ท่านพูดสักคนให้ท่านถอนคำพูดนี้ครับถ้าไม่งั้น เดี๋ยวประชาชนก็กล่าวหาว่าพวกเราเป็นเหมือนที่ท่านพูด ท่านต้องถอนคำพูดนี้ครับ เพราะประธานก็ฟังเข้าใจ เข้าใจภาษาเดียวกันอย่างนั้นในนี้ก็เป็นเหมือนกันหมดนี่
ตัวท่านสุนัยยังมีความเข้าใจได้เลยครับ เขายังไม่เห็นขอให้ถอนเลยครับและคนอื่นขอให้ถอนจะรับเป็นสุนัขเหรอครับ และท่านสุนัยมากล่าวว่าผมบ้าๆบอๆผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้รับการเลือกจ้างจากประชาชนมา3 สมัยแล้วนะครับแต่คุณสุนัยนั้น สอบตกตลอดเลยครับต้องอาศัยบารมีเกาะแข้งเกาะขาอาศัยสัดส่วนครับกราบขอบคุณครับ
ผมวินิจฉัยครับว่า คุณอภิชาติเองก็หนักหน่อย คุณสุนัยก็ไม่เบา ก็ผมว่าพอสมน้ำสมเนื้อแล้วผ่านได้นะครับ
การพูดคำว่าสุนัข เหมือนคุณสุนัยเป็นสุนัขเนี่ยแล้วท่านประธานก็เห็นว่าเหมาะสม จริงตัวนี้
ผมไม่ได้ว่าเหมาะสม คือหมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งพูดว่าบ้าบ้าอีกฝ่ายหนึ่งว่าสุนัข ผมว่าพอกัน
ก็เป็นถ้อยคำที่ไม่
อาจารย์ว่าสุนัยเนี่ยเหมาะสมกับสุนัขไหม
ไม่อาจารย์
เอาเมื่อกี้เขาถาม
อาจารย์ต้องถอน
โอ้ ผมก็ถามมั่งสิเขาถามนะ
ไม่
อาจารย์ครับ ดูแล้วมันคล้ายๆสภาโจ๊กใช่ไหม
ก็เละไงอาจารย์
โอ้
กินแล้วคล่องคอ
และต่อไปอาจารย์คิดว่าจะเหมือนสภาโจ๊กที่เขาเล่นล้อเลียนในทีวีไหม
แน่นอนเลยจะมาแน่นอนจะเป็นโจ๊กใส่ไข่เลยครับ
เพราะอะไร
เพราะณัฐวุฒิใสเกลือ
โอ้กำลังจะลงสสเพื่อไทย
ก็เคยอยู่สภาโจ๊กเก่า
โอ้ร่วมกับจตุพรเลยสิโอ้แล้วมีใครอีก
โอ้ เจ๋งดอกจิก
โอ้
ตลกนะขวัญชัยไพพนานักจัดรายการสุพรหน้าตาเหมือนโกตี ฮาร์ดคอร์วิภูแถลงทุกคนนี่กำลังจะเข้าสภาทั้งนั้น
อ๋อวิภูแถลงคนที่มีหนวดเหรอ
นั่นแหละครับ
ที่เสียงใหญ่ๆโอ้
อ๋อ นั่นแหละครับ
โอ้แต่ว่าเสียดาย
ทำไม
พ่อใหญ่เห็นบอกว่าจะไม่เข้าสภาด้วยไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้พ่อใหญ่ก็คงไม่หรอกครับอาจารย์
แล้วเขาจะไปไหนอะถ้าเขาไม่เข้าสภา
เห็นว่าจะไปน้ำโขงนะแม่โขงนั่นน่ะ
ทำไม
เอ้า
ไปทำไม
จะไปโดดน้ำโขงนะ
อ๋อเหรอ เพราะว่าเดินทางมาหลายหมื่นกิโลแล้วใช่ไหมโอ้
เอา ผมก็เลยดูจากทีวีแล้ว การอภิปรายแต่ละคนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันไม่เป็นเนื้อไม่เป็นน้ำอะไรเลยอาจารย์
อาจารย์อย่าไปซีเรียสกับพวกนี้ พวกนี้กลายเป็นใช้เวทีที่เรียกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป็นการใช้ทีวีเพื่อหาเสียง
มา
เวลาทีวีเนี่ยอาจารย์รู้ไหมว่า โฆษณาที่บริษัทห้างร้านเขาซื้อเวลาโฆษณาเนี่ยนาทีหนึ่งเนี่ยมันเป็นแสน
ครับ
เขาได้4 วันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่พันกี่หมื่นนาที
โอ้โห
ตกลงเขาก็ถือโอกาสเลย
เออ
อยากได้ออกทีวี จะได้คนเนี่ยชาวบ้านที่ไม่ค่อยรู้เรื่องการเมืองมันมีเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขาไม่ได้ทำกันจริงๆจังๆตั้งใจที่จะตรวจสอบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอาจารย์
ก็อาจารย์
อาจารย์พูดเป็นเรื่องเฮ้ยว่าจะออกทีวี
ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าแต่ละคนเนี่ยพูดไปก็อยากจะพูดถึงทางบ้าน
อ่าฮะ
เอาพูดไปเนี่ยก็ขอให้ เอากล้องเข้ามาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวทางบ้านเขาจะได้รู้
เออเรื่องหนึ่งอาจารย์ผมสงสัยเวลาคนยืนอภิปรายขึ้นมาทำไมมีคนมายืนข้างหลังเป็นแผงนั่งข้างหลังเป็นแผงเลย
อาจารย์สังเกตดูเถอะว่า ตอนที่ขึ้นอภิปรายเนี่ยมันจะมีคนที่หน้าขาประจำอยู่
เออ
มีผู้ชายคนหนึ่ง
เออ
ที่หัวล้านๆแล้วมีหนวด
เออนั่นแหละผมก็สงสัยทำไมเจอทุกครั้งเลย
ใครไปอภิปรายจุดไหนก็ตาม คนนี้จะแอบมานั่งข้างหลังหรือข้างๆให้เห็นในจอทีวีใช่ไหม
อ๋อเออ
คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าผมก็จำชื่อไม่ได้นามสกุลอะไรไทยสงไทยสงบานไทย
สมคิดหรือเปล่าสมคิดหรือเปล่า
ใช่สมคิดบานไทยสงเห็นประจำเลย
อ๋อ อ๋อนี่ขนาดออกทีวีอย่างนี้อาจารย์ยังจำได้เลย
เลยจำได้เลยเห็นไหมแล้วมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งใส่แว่นตา
โอ้ เออ อืม
อายุมากเหมือนกัน
เออ
มีผมปกปกหูหน่อยบางคนเลยบอกว่าผมคล้ายๆฮัตช์ป๊อปปี้
เออ เออเออ
<laughs> อย่างนี้เป็นต้น
โอ้เราก็เลยจำได้ว่าสอสอฮัตป๊อปปี้
แล้วก็จะมีคนอื่นมาแอบนั่งอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย แล้วอย่างเช่นจตุพรพรหมพันธ์เวลาจตุพรพูด กลายเป็นขอให้กล้องเนี่ยเขาถ่ายกว้างๆหน่อยจตุพรเลยตัวเล็กเลยเห็นคนสัก 50เหมือนกับพวกกล้าตาย50คนที่จะลงปล่องปรมาณู
อ๋อ โอ้
ที่ญี่ปุ่นอย่างนั้นเป็นต้น
โอ้ อ๋อก็เลยมีวอลเปเปอร์
นี่แหละวอลเปเปอร์ตัวจริงเลยที่เอามาติด
อ๋อ
และอาจารย์รู้ไหมว่าครั้งหนึ่งที่ พันตำรวจโทสมชายเพศประเสริฐ
อ่า
ปรากฏว่าคุณสมชายเนี่ย อภิปรายคนพวกนี้ก็มานั่ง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 ผมก็ดูหน้าแล้ว
เออ เออเออ
มีคนที่หัวล้านมีหนวดด้วยแล้วก็มีอย่างชุดนั้นเลยนะมานั่งอยู่
นะอ่า อ่า
เสร็จแล้ว พอสมชายอภิปรายจบ กล้องก็ไม่จับ
ครับ
กล้องก็หันไปจับคุณอภิสิทธิ์ที่ตอบหันไปจับคุณสุเทพที่ตอบ
ครับ เออ เออ
หันไปจับพลเอกประวิตรที่ตอบพอเสร็จแล้วคุณสมชายแกเกิดอยากจะพูดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งโต้ตอบ
ครับ อ่า ครับ
แกก็ลุกขึ้นยกมือพูด
อ่าเป็นไงครับ
กล้องหันกลับมาไม่มีใครเลยข้างหลังเพราะ
อ้าววอลเปเปอร์ไปไหน
เขาไม่รู้ที่ว่าสมชายจะขึ้นโต้ตอบด้วยวอลเปเปอร์หาย
เออเออ อ๋อ
พอสมชายพูดยาวสักนิดหนึ่ง
อ๋อ
เริ่มมีผู้หญิง ไอ้ที่ว่าน่ะเข้ามาแล้วก็มานั่งข้างๆแล้วเดี๋ยวอีกคนนึงก็เมียงไปเมียงมาก็เข้ามานั่งข้างๆเดี๋ยวก็มีผู้ชายประเดี๋ยวเดียวมันเต็มอีกแล้วออกทีวี
อ๋อ เออ อ๋อสรุปแล้วการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาเนี่ย เป็นการแสดงทางทีวีหรืออาจารย์
มันเป็นการแสดงให้กับคนทางบ้านดู ถ้าอาจารย์ดูให้ดีเถอะในห้องนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหลงเหลงมากเลย
อ๋อ
ถึงบทใครแสดงคนนั้นก็เข้ามา
อ๋อ
ไอ้ตัวประกอบอยากออกทีวีก็อยู่รอบๆมันก็กลายเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
เขาฟังกันบ้างไม่ฟังกันบ้างกูลุยของกูลูกเดียว
เอาแล้วมันไม่ได้ตั้งใจเอ้ยขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจทำงานกันจริงจังเลยอาจารย์
อาจารย์มันเหมือนจำอวด
เฮ้อ
ก็มีการทำอุตสาห์ทำรูปเสแดงเอามาวาง
เออ
แล้วมีเครื่องเส้นมาวางข้างๆด้วย
อ๋อ
อาจารย์ก็เห็นใช่ไหม
อ๋อ
โอ้นี่เรามันเป็นจำอวด
การตอบโต้กันรุนแรงไม่ฟังกันการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนี่อาจารย์ มันทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างอาจารย์
โอ้ยคำถามนี้ดีคุณกมลศักดิ์ตั้งธรรมนิยมจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าเมื่อวันศุกร์นี้เอง
ทำไม
บอกว่ามันจะสร้างผลเสียอย่างน้อยๆ3ประการ
อะไรครับอาจารย์
ประการที่1เขาบอกว่าทำให้เด็กในวันนี้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าเข้าใจเรื่องซื่อสัตย์ต่อนายไปในทางที่ผิดๆโดยหลงเชื่อว่า นายจะชั่วร้ายอย่างไรก็ต้องปกป้อง ไว้ทุกวิถีทางอย่างเหนียวแน่น
โอ้
เห็นใช่ไหม
<laughs>
ไอ้พวกไส้เดือนโดนขี้เถ้าเนี่ย
โอ้ โอ้โห
ปกป้องนายใช่ไหม
ครับอืม
ประการที่2เขาบอกทำให้ผู้ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียง จะต้องเป็นจอมหาม
อ๋อเออ